สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องนิดพาไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะนำเสนอวิธีการเล่นกีฬาวู้ดบอลโดยพี่ตานะคะตามไปรับชมเลยค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
ค่ะ
ครับ
ตัดก่อน
กีฬาวู้ดบอลนะสนามหนึ่งจะมีสิบสอง gate
อืม
ผมจะขอตัดภาพมาที่ gate ที่สิบสองกันละกัน
ได้ค่ะ
วิธีดูก็คือว่า gate ที่สิบสอง พาสาม ยาวสี่สิบสามเมตร พาสามเนี่ยหมายถึงว่าตีสามครั้ง นะครับ ถ้าเข้าก็ถือว่า safe par
อืม
วิธีขึ้นนะมาดูวิธีขึ้นนะมันจะมีจุดขึ้น
ครับ
มันจะมีจุดขึ้นนะครับ
อ๋อนี่เป็นจุดขึ้นเนาะ
จุดขึ้นครับอ่าจุดขึ้นนี่ นะครับ เวลาวางลูกจะไม่ให้เกินนะจะไม่ให้เกินจุด mark
ครับ
ถ้าเกินก็ฟาวนะ
อืม
ฟาวนะครับนะ จับไม้ก็จับเหมือนกอล์ฟ
อืม
นะจับเหมือนกอล์ฟอย่างเงี้ย นะจับไม้ นะครับจับเหมือนกอล์ฟเลย
ครับ
นะครับอ่า จับกอล์ฟ เวลาจะตีนะครับ ก็มองที่เป้า เนี่ยเป้า นะครับ ตีเหมือนกอล์ฟเลยนะครับ
อืม
ไปละนะครับนี่ครั้งที่หนึ่ง นะบางคนเขา routine ก่อนก็ได้
อืมครับ
นะ routine เพื่อให้ ทดสอบน้ำหนักว่าเราจะรู้ระยะว่าตีไปขนาดไหน
ครับ
นะครับ นะ โอเคนะครับผมจะขึ้นนะครับ
ครับผม ลองเลยครับ
ไปแล้วครับ หมุนไปแล้วครับ ฮะ
พี่ตาก็อธิบายไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ
ก็คือมันจะมีรันเวย์นะครับมีเชือก
อืม ครับ
เชือกนี่คือรันเวย์
ครับแล้วความกว้างล่ะครับมาตรฐานมีไหมครับ
นะครับ กว้างนี่มันสี่เมตรขึ้นไป
สี่เมตรขึ้นไปเนาะ
นะครับ แล้วแต่ภูมิประเทศ
ครับ
นะ บางบางช่วงก็สามารถให้กว้างได้แปดเมตรถึงสิบเมตร
ครับ
นะฮะ ถ้าเราตีลูกออก นะครับตีลูกออกก็ถือว่าเสียหนึ่ง stroke
อ๋อเสียหนึ่งศพแล้วต้องเอากลับมาเข้ามาตีใหม่ไหมครับเอาใน
ครับกลับเข้ามาตีใหม่ครับพี่พาน
ในช่วงที่ออกนี้ใช่ไหมครับ
ครับสมมุติว่า ใช่ฮะ สมมุติว่าเราออกตรงนี้
ครับ
นะครับ แล้วก็วัดตรงนี้มาหัวสองหัวไม้
อ๋อ
แล้วก็วาง
ครับ
นะวางสองหัวไม้
อืม
ตีต่อนะครับ เนี่ย
สอง
นี่ถือว่ามามาสามแล้วนะ
ครับอ๋อไม้สามแล้ว
อ่าเพราะว่า
หนึ่ง
ครับนะ
ถ้าออกนี่ตัดแปดหนึ่งใช่ไหมครับ
ฮะตัดตัด
ขอบวกเพิ่มไปหนึ่ง
บวกเพิ่ม นะครับ อันนี้ มุ
เมื่อกี้สามแล้วสามครั้ง
วางอ่าแล้วก็ยิง ยิง ถือว่าได้ประตู
อ๋อ
ครั้งก็
ถือว่าถือว่าเข้าเนาะ
ถือว่าเข้า
ต้องให้ผ่านในนี้ฮะ
ทานด้านหลังก็ได้ด้านหน้าก็ได้ อันนี้เกรดเกรดหนึ่งก็ประมาณห้าสิบเมตร มันจะมีธงเขตนะครับธงธงแดงเนี่ยหมายถึงว่า นะหมายถึงว่าธงแดงเนี่ย
ครับ
สมมุติลูกผมเข้าเข้าเขตปุ๊บเนี่ย นะ เพื่อนยังไม่มา
ครับ
ผมมีสิทธิ์ขอจบก่อนได้
อืม
หรือผมจะ mark mark ก่อนก็ได้ marking ก่อนก็ได้
ครับ
นะ เอ่อเดี๋ยวนะ มันจะมี mark นะถ้าเราถ้าเรายังไม่ไปต่อนะครับให้ให้วางข้างหลังเสมอ
ลูก
วางข้างหลังเสมอ นี่นะ วางข้างหลังเสมอ นะครับ นี่ mark ลูก
นี่เป็นการวิธี mark ลูกเนาะ
ครับ mark ลูกแล้วให้เพื่อนตีออกมา
อ๋อให้เพื่อนตีมาก่อนเพราะเดี๋ยวจะมาชนกันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ถ้าชน
อืม ครับ
ถ้าชนปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดของเราออก
ครับ
เราไม่เสียคะแนนนะ
ครับผม
แต่เราสามารถเอากลับมาใหม่ได้
ครับ
ถ้าเราอยู่นี้ เพื่อนเราตีแล้วลูกเพื่อนออก
ครับ
เสียหนึ่ง
อ๋อของเพื่อนของเพื่อนไม่เสียแต่ของเราไม่เสียไม่เสียพาเนาะก็คือเท่าเดิม
เสียหนึ่ง stroke ใช่ใช่ ไม่เสียครับ ไม่เสียครับ ครับ
อืม
แต่ละแต่ละเกตจะมีอยู่ธงอยู่สองจุด คือธงก่อนที่จะถึงประตู
ใช่นี่นี่นี่คือเขตที่สามารถวางวาง
ธงตรงนี้ก็สามารถจบ
mark ได้คือต้องอยู่ในเขตนี้
คือคือไม่ใช่ไม่ใช่ครับ mark เนี่ยวางได้ตลอด
อ๋อครับแล้วเตอร์ธง
เพียงแต่ในเขตสีแดงเนี่ยเขาเรียกว่าเขตการยิง
อ๋อเขตการยิง
ก็คือเหมือนกรอบฟุต
เออเออเหมือนยิงยิงจุดโทษอ่ะ
ใช่
อ๋อครับครับ
นะ มันจะมีธงฟ้า ธงฟ้านี่เริ่ม เอ่อหมายถึงแบ่งเขต เขตเริ่มต้นกับเขตสิ้นสุดแต่ธงเหลืองเนี่ยแต่แต่ต้องไม่ได้เลยนะครับธงเหลืองเนี่ย
อืม
ถ้าธงเนี้ยสมมุติว่า ลูกมันอยู่อย่างเงี้ย อันนี้เกะกะเราถอดได้นะ
อ๋อครับครับ
ถอดได้
อืมเพราะว่า
แต่ถ้า
ถ้ามันบังรัศมี
ครับ
ตี
แต่ถ้าเป็นธงเหลืองเนี่ยถอดไม่ได้ไปยุ่งไม่ได้เลย
อืมครับ
ถ้าแข่งใหญ่ๆนะจะมีไลแมน
อ๋อเหมือนฟุต
อ๋อมันฟุตบอล
สนามสนามละสองคน นะครับแล้วก็มีประธานผู้ตัดสิน เนี่ย มีมีผู้ตัดสินที่ ที่คอยดูว่ามีปัญหาอะไรปั๊บเขาจะตัดสินได้
โอ้ก็ยกธงไว้เลยไลน์แมน
ออกออกเขาอย่างนี้ครับ
เออใช้สัญลักษณ์
อ่า ครับถ้าอยู่ก็อย่างเงี้ยนะ
อืม
วูดบอลนะครับหนึ่งละก็ไม้ตี นะไม้ตี แต่ไม้ตีก็ยาวประมาณเอ่อ
อ๋อเรียกว่าไม้ตีเนาะใช่ไหมครับเนี่ยไม้ตี
อ่าไม้ตีครับเป็นไม้นะครับเป็นไม้
เหมือนเหมือนรูปเหมือนเหมือนขวดเลย <laughs> ทำด้วยไม้นะครับ
ครับครับ อ่าได้ไม้ของผมไม้แท้นะมาจากไต้หวันเลยนะนะ
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็ลูกวูดบอลเนี่ย
ครับ
ประมาณสามนิ้วครึ่ง
ตอนทำจากอะไรครับไม้ไม้อะไรอ่ะ
ไม้ ไม้ ไม้เนื้อแข็งครับ
อ๋อไม้เนื้อแข็งเนาะ
ไม่หนักครับนะประมาณสามขีดครึ่ง
อืมเส้นผ่าศูนย์กลาง
บางคน
เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสี่นิ้วหรือเปล่าสี่ห้านิ้ว
ไม่ไม่ถึงอะสามนิ้วครึ่ง
สามนิ้วครึ่งนะครับ
สามนิ้วครึ่ง
ไม่ใช่ลูกสารานะครับ
เบาค่ะ
อ่าเบา
เบา
ครับ
เบามาก
ครับ
มันมีคุณสมบัติพิเศษค่ะเนื้อแข็งแต่ว่า
อืม
แข็ง
ไม่แข็งครับ
มีความเบา
แต่ตกน้ำไม่จมนะลอย
เออไม้ตกน้
ลอย
อมไม่ได้นะ
เอออมไม่ได้ แล้วก็จุดสำคัญคือเกต ประตู
ำครับ
นะ ประตูจะสูง ยี่สิบเซน ความกว้างเนี่ยสิบห้าเซน
ค่ะค่ะ
นะครับ
ใกล้
อันนี้คือกระดิ่งเนี่ยเปรียบเหมือนผู้รักษาประตู
อ๋อครับ
เปรียบเหมือนเหมือนผู้รักษาประตู
ครับ
เราจะยิงลูก ไปทางหน้าก็ได้ ถือว่าได้ประตู
อืมเหมือนเนี่ยนั่นเลยนะประตูไอ้
ไอ้
โต๊ะบอลนะ <laughs> เหมือนประตูโต๊ะบอลเลยนะครับ
โกบอลอ่ะโตบอล ถ้าเรายิงไปปุ๊บมันคาอย่างนี้
ก็คือไม่เข้า
ไม่ไม่ได้
ไม่เข้าไม่ได้
ไม่ได้นะครับ ถือว่าไม่ได้ ต้องตีผ่านประตูเท่านั้น
อืม
จากข้างหน้าหรือข้างหลังก็ได้ขอเป็นประตู นะครับ นะ
การผ่านตีเข้าประตูนี่เขาเรียกอะไรนะครับ
ก็ก็ goal line เนี่ยแหละ
goal line นะโอเค
อ่าผ่านผ่าน goal line ไปปุ๊บเนี่ยนะ
goal line ก็ได้
อย่างนี้ได้ประตู
ก็นับเป็นหนึ่งเหรอคะ
คือคือนับตั้งแต่เราตีมาคุณนิด ตั้งแต่เราตีมา
ว่ากี่ครั้งก็ช่าง
ใช่
สิ้นสุดตรง
ครับ
รอดตัวนี้แหละ
อย่างเกณฑ์เนี่ย พาสาม
โอเคเขาก็เขียนไว้ว่าต้องใช้สามครั้ง
อ่าพาสามถ้าเราตีมาปุ๊บเนี่ยเราตีมาแล้วสองครั้งปั๊บเนี่ยเราเข้าปั๊บเนี่ยก็ถือว่า safe par
อืม
ถ้าเราตี ผ่านไปปุ๊บสี่ครั้งก็ถือว่า over par
ครับอืม
ถ้าถ้าเราตีสองครั้งก็ถือว่า under par
อันนี้ผ่าอืม
ถ้าเราตีปุ๊บผ่านเลยปั๊บเนี่ย ทีเดียว gate in one
ต่อก็เหมือน
อ๋อ
จะสังเกตนะครับจะสังเกตว่าอันนี้เหมือนขวดเบียร์
อืม
อืม
อันนี้เหมือนแก้วไวน์
ก็
ค่ะค่ะ
ครับ
ก็คือคนคิดเนี่ย
เหมือนขวดเบียร์เหมือนแก้วไวน์นะครับนะครับต้อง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 นะครับ
ใช่ คนคิดเนี่ยพ่อเขาป่วย
อืม
เขาจะหาอะไรให้พ่อเขาออกกำลังกาย
ครับ
ด้วยที่ประเทศไต้หวันพื้นที่มันน้อย
อืม
เขาเห็นตัวนี้ นะแล้วเอานี่มาตี พ่อเขาแข็งแรงขึ้น
อืม
อ๋อ
ครับแข็งแรงขึ้น นะ ครับ
ก็ได้ความรู้ได้รู้กติกา หลายๆอย่างจากพี่ตะเนาะ
ครับ
ครับถ้ามีอะไรเสริมเดี๋ยวเราก็จะมารบกวนพี่ตะ
ครับ
ให้ความรู้พวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับครับ
ครับได้ครับยินดีครับ
ครับ ขอบคุณพี่ตะมากๆนะครับ
ครับครับส่วนวันที่ยี่สิบเก้ายี่สิบกุมภาพันธ์
ค่ะ
นะครับเราจะจัดแข่งขันนะ วูดบอล มหาวิทยาวูดบอลมหาวิทยาลัยขอนแก่นโอเพ่น เพื่อเฉลิมฉลองมหาวิทยาลัยขอนแก่นครบรอบห้าสิบแปดปี
อ๋อห้าสิบแปดปีแล้วเท่าเท่ากันเลยเนี่ย
ดีค่ะ ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ลุงพานทองก็ศูนย์ ศูนย์หก
นะครับ
ห้าสิบแปดห้าสิบเก้าปีพอดีเลย
วัน โดยเราจะ แข่งในสามรุ่น
อืม
ค่ะ
รุ่นทั่วไปได้ตั้งแต่หนึ่งขวบถึงห้าสิบเก้าปี
อ๋อหนึ่งถึงห้าสิบเก้ายาวเลยนะคะยาว
ห้าสิบเก้าขวบ เขาเรียกเรียกว่ารุ่นทั่วไป
อ่ารุ่นทั่วไป
นะครับ แล้วก็รุ่นหกสิบปี
ค่ะ
รุ่นหกสิบปีก็ นับพศสองพันห้าร้อยห้านะจนไปถึงอายุหกสิบเก้าปี
อ๋อหกสิบถึงหกสิบเก้าห้าสิบหกสิบถึงหกสิบเก้านั่นเองค่ะคือรุ่นที่สอง
นี่อีกรุ่นหนึ่ง ครับ ครับ ใช่ใช่
ค่ะ
แล้วก็รุ่นเจ็ดสิบปีขึ้นไป
รุ่นพิเศษค่ะ เจ็ดสิบปีขึ้นไป
ทีนี้ มีคนนะอาจารย์หมอสมพรเนี่ยอายุแปดสิบหกยังมาเล่น
อ๋อ
นะมาเล่นนะครับ แต่วันนั้นนะครับวันนั้นเราจะแข่งกันสองวัน
อืม
วันที่สิบเก้าจะแข่งรุ่น อายุไม่เกินห้าสิบเก้าปีกับรุ่นเจ็ดสิบปีขึ้นไป
อ๋อค่ะ
ครับแล้วก็วันที่ยี่สิบจะแข่งรุ่น
หกสิบ
หกสิบ
ถึงหกสิบเก้า
เพราะ ครับครับเพราะหกสิบมันเยอะ
อ๋อค่ะ
คนเล่นเยอะ นะครับเราก็มีเงินรางวัลมีถ้วยเกียรติยศ
เงินรางวัลรางวัลที่หนึ่งเท่าไหร่คะ
ที่หนึ่งประมาณ สองพัน บาท
อ๋อสองพันบาทก็คือรางวัลอาจจะดูไม่มากแต่ว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจนะคะ
ครับ ฮะ ใช่ใช่ใช่ครับนะ
ท่านค่ะ
จากที่คุยมาทั้งหมดนะฮะก็จะเห็นได้ว่ากีฬาชนิดนี้เป็นกีฬาที่
ค่ะ
เหมาะสำหรับ คนทุกวัยนะฮะและก็โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะฮะที่ไม่ต้องใช้กำลังเกินเกินจำเป็นนะฮะและก็ได้ความเพลิดเพลินได้ฝึกระเบียบ
ค่ะ
ทางกายและจิตใจนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สนามนี้ก็เป็นสนามที่เหมาะ กับการเล่นได้ทั้งวันนะเนื่องจากว่า มีไม้ยืนต้นเยอะ
มีร่มค่ะมีร่ม
อีกอย่างหนึ่งที่ อยากให้มหาวิทยาลัยเห็นว่าสนามร่มเกล้ากาลพฤกษ์เนี่ยได้มีการใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่านะครับ
ค่ะนี่สำคัญนะคะ
แต่ละเดือนก็จะมีบุคคลภายนอกได้มาชื่นชม
ค่ะ
ความ สนุกความดีความ มาตรฐานของสนามด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ
ทำให้มหาลัยเราก็มีชื่อเสียงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยที่สนับสนุนให้มี การจัดทำสนามนี้ขึ้นนะฮะแล้วก็
ค่ะ
สนับสนุนในการประชาสัมพันธ์
ค่ะ
ผ่านสื่อต่างๆของมหาวิทยาลัยด้วยนะครับก็ขอเชิญชวน ท่านที่ ยังไม่รู้ว่าจะเล่นกีฬาอะไรนะ
ค่ะ
ก็อยากให้มาลองกีฬาชนิดนี้นะครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับที่ได้มา เป็นร่วมกันเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กีฬาชนิดนี้ครับ
ค่ะนี่ ค่ะนี่ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์
ครับ
ครับครับครับ
มากเลยนะคะอาจารย์มากแล้วก็พี่ตาแล้วก็พี่พรนะคะที่แนะนำกีฬาชนิดนี้กับช่องของเรานะคะเราก็จะไปประชาสัมพันธ์ต่อนะคะ
ครับ